คิดว่าคุณแม่จะมาแจ้งความคนที่โพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรเนี่ย
อ๋อไม่แจ้ง
ไม่แจ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยไม่ต้องแจ้งความหรอกคนนั้นน่ะ
ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาตินะคุณแม่นะ
เออ เออเออใช่ถูกต้อง
เผ็ดมันส์บันเทิง
เอาเยอะ
ก็คือมีคนถามว่าใครล่ะเป็นคนโพสต์เขาก็ตั้งข้อสงสัยที่โพสต์ว่า
ๆเออ ใช่
บังแจ็ค อ้าวแล้วบังแจ็คมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไง
เอาข้อมูลเอาอะไรของแตงโมไปได้ยังไงเขาเรียกอะไรนะ
ไล่ย้อนไปเลยไทม์ไลน์เลยนะ
อ่า
ตอนแรกวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมือถืออยู่กับกระติก
กระติกก่อน ใช่
กระติกเอามือถือไปคืนแม่บ้านพี่แตงแม่บ้านเอามือถือไปให้ตำรวจ
อ่า อ่า อ่า
ตำรวจไปสืบสวนสอบสวนเอามือถือมาคืนแม่
แม่
แม่บอกว่าให้ทนายเดชาทนายเดชาบอกว่าไม่ได้อยู่กับผมจุกรู
อ่า แล้วมันก็กลับไปอยู่กับแม่เหรอ
กับแม่แล้วเรื่องราวในมือถือนี่ไปโพสต์ได้ยังไงแม่บอกไม่ได้โพสต์
แล้วมัน แล้วรูปแตงโมที่โพสต์นี่เป็นรูปเก่านะเป็นรูปเก่าที่อยู่ในมือถือของแตงโมนะ
เป็นรูปในเครื่องมีตั้งแต่ปัจจุบันแล้วจะบอกว่าแตงโมเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปถ่ายทุก่ช็อตคือรูปบนเรือทั้งหมดอยู่ในมือถือแตงโมหมดมีทั้งคลิปทั้ง่อะไรต่างๆนานา
ใช่ ใช ใช อ่า
ตอนนี้ คนที่โพสต์เนี่ยได้ข้อมูลหมดแล้วนะเตรียมโพสต์
คน ที่เอาไอ้เรื่องราวของแตงโมไปเล่นเนี่ยคนนี้มันจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
โทรศัพท์เป็นอย่างดี
แล้วเขาเป็นใคร ทีนี้ค่ะคนตั้งข้อสงสัยว่าแม่ติดต่อกับบังแจ็ค
อ่า
ซึ่งแม่ออกมาบอกว่าใช่ฉันติดต่อกับบังแจ็คจริง
แม่ไปติดต่อบางแจ๊กเมื่อไหร่
แม่บอกว่าบังแจ็คเป็นคนที่โอเคก็ต้องระวังอย่างนี้เนาะ
หลังจากนั้นก็ กระติกก็ไปออกรายการพี่หนุ่มกรรชัยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เท่านั้นยังไม่พอนอกจาก
โอ้ยพี่
ขโมย Facebook ขโมย IG ยังมีขโมยไลน์อีกเพราะกระติกออกจากรายการของพี่หนุ่มเสร็จโทรศัพท์มาเลยเจ้า โทรศัพท์จากไลน์เลยเจ้าแล้วขึ้น
ไลน์มาหากระติก
ใครโทรมารู้ไหมอีโม อีโมก็อีโมเนี่ยคือใช้แทนตัวเองแตงโมใช้แทนตัวเองว่าอีโม
ใช่
เวลาแตงโมอยู่กับเพื่อนเนี่ยเรียกอีโมเสร็จ
คือพอจบรายการนะพี่
เปิดมา ใช่
อีโมโทรมาปุ๊บ
อีโมโทรมา
กระติกรับปุ๊บต่อหน้านักข่าว
ตอนนั้นนักข่าวเลยเอาฉันบริกติบอกฉันบริสุทธิ์ใจเปิดให้ดูเลยพอเปิดไปปุ๊บกลายเป็นภาพแบบ ภาพที่ไม่น่าจะเอามาโพสต์อ่ะ
เป็นภาพวาบวิวส่วนตัว
อีโมตกใจอีติกเลยดึงมารีบปิดโทรศัพท์ เพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบ แต่ มันเป็นภาพที่ผู้หญิงทุกคนนะก็ต้องเคยถ่ายรูปร่างตัวเองไว้ในโทรศัพท์แต่
ภาพส่วนตัว
ไอ้ข้อมูลอย่างนี้ไปอยู่กับไอ้คนนั้นได้ยังไง
อ้าวก็อย่างที่บอกไงพี่ว่าคนคนนั้นเขามีข้อมูลหมดแล้วเขาจะปล่อยรูปไหนก็ได้
นั่นแหละก็นี่ไง
แต่ทำไมจะต้องมาปล่อยรูปนี้ในเวลานี้เพราะว่าการที่จะมาขู่คนที่รับสายอ่ะมันถ้าจะปล่อยนะก็ต้องขู่ภาพโป๊ของคนรับ
ใช่ อืม ใช่
ใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ชมจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะกระติกบอกว่าจะฟ้องคนที่เอา
ฟ้องใคร มีสองคนแล้วเนี่ยที่เขาฟ้องไปก็คือสสใช่ไหม
ทำเพจ ใช่ค่ะ
สสยังสสสฟ้องไปแล้วแต่โดนยกฟ้องแต่เขาอุทธรณ์อยู่หมอของฝัน
ฟ้องคุณหมอ ค่ะ มีสสคุณหมอใช่
หมอของขวัญ
พี่จิน
เจ้าจินแฟนไอ้หนิง
แต่ทีนี้เนี่ย คนที่เอาเพจนะคะที่เอารูปของกระติกมาโพสต์นะคะต่างๆนานารวมถึงคนที่วิดีโอคอลมาเนี่ยเขาเชื่อเป็นคนคนเดียวกันจะฟ้องคนนี้ด้วย เพราะว่าทำให้ตัวกระติกเนี่ยเสื่อมเสียหาย
เสียหายแต่เมื่อวานกระติกไปออกรายการพี่หนุ่มก็พูดมันเหมือนกันนะ
ก็เขาบอกว่า
ก็กล้าแล้วไงเพราะว่าเขาตอนนั้นเขายังทำอะไรไม่ถูกอะช่วงแรกๆแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันเขาต้องเรียกร้องความจริงของตัวเขามาแต่เขาบอกเขาจะฟ้องแม่ด้วยนี่ใช่ไหม
ความแกร่ง ความแข็งแกร่งเท่านั้นที่ทำให้เขาอยู่ได้ อุ๊ยไม่ฟ้องแม่ขอคุยอยู่แม่ขอคุยก่อน
มีไหมมีฟ้องแม่ป่ะ อ๋อขอคุยกับแม่ก่อนไปฟังแม่ไหมถ้ากระติกฟ้องจะยังไง
นะคะ คือ ได้เพราะว่ากระติกจะฟ้องแม่
ฟ้องไอ้คนนั้น
แต่แม่เนี่ย
อ๋อแม่จะไม่ฟ้องไอ้คนที่เอารูปมาโพสต์
ใช่ ไปฟังแม่ดีกว่า
เป็นคนดีอีกแล้วเหรอ
คิดว่าคุณแม่จะมาแจ้งความคนที่โพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรเนี่ย
อ๋อไม่แจ้ง
ไม่แจ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยไม่ต้องแจ้งความหรอกคนนั้นน่ะ <laughs>
ปล่อยไปเป็นทำธรรมชาตินะคุณแม่นะ
เออ เออเออใช่ถูกต้องธรรมชาติจะเล่นงานมันเอง
ธรรมชาติจะเล่นงานเองนะคุณแม่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ยืนยัน 100% นะยังใช้พี่ทนายเดชานะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่อะไรเนี่ย
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีเปลี่ยน
แล้วแม่แล้วโทรศัพท์ของคุณแตงโมเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ก็โดนแฮ็กไปหรือเปล่าคุณแม่
โดนแฮ็กไปไหม
คุณแม่ยังโดนเลยเนี่ย
คุณแม่ยังโดนเลยเหรอ
อืม
น่าจะแฮกนะ
แม่เขาไม่แจ้งแม่เขาจะไปแจ้งได้ยังไงล่ะ
แต่จ๋ารู้สึกว่า
ก็แม่เป็นคนเอาข้อมูลให้เขาไม่ใช่วิแต่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
พี่คิดเหมือนจ๋าเลยจ๋ากำลังรู้สึกว่าแม่รู้ดีว่า
อีจ๋า คุกนะมึง <laughs> อย่าคิดเหมือนกัน
ฮะ
แจ้งความนะพี่พศ
อันนี้เหรอ
ฮะ ไม่แม่เขาจะไปแจ้งได้ไงสมมติอันนี้สมมติเป็นเรื่องสมมตินะสมมติว่าถ้าแม่เขาเป็นคนเอาโทรศัพท์ไปข้อมูลอะไรแบบที่เป็นข่าวออกมา
ค่ะ
แม่ก็โดนด้วยนะ
แต่จากที่จ๋าฟังนะ แม่บอกว่าจะไปไม่แจ้งหรอกคนนั้นน่ะคือแม่คำพูดของแม่เหมือนรู้ตัวว่าคนนั้นคือใครเป็นภาพของคนคนนั้นน่ะขึ้นมา
ใช่
ในความคิดของแม่นะสิ่งที่แม่พูดอ่ะ พี่นึกออกปะเหมือนแม่รู้อยู่แล้ว แม่อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลโดยตั้งใจหรืออาจจะวางเผลอๆไว้แต่แม่รู้ว่าคนที่โพสต์คือใคร
บ้าเหรอโทรศัพท์มันไม่ใช่ใช้เวลาแป๊บเดียวลอกข้อมูลได้หมดนะมันต้องไอ้นั่น
พี่แป๊บเดียว iCloud อ่ะ
เหรอ
แค่บอก password นะพี่มี username password แป๊บเดียว sync เลย เพจนี้ค่ะ Happy Melon Official ขอชี้แจงเลย
แฮปปี้เมลอน
2 ประเด็นหลักๆ ดังนี้นะคะ ประเด็นแรกเนี่ย เพจที่ใช้ในปัจจุบันมีแต่เพจ Happy Melon Official ที่มีผู้ติดตาม 1,450,000 คนขึ้นไป เอ๊ะเมื่อวานจะเห็นเพิ่งจะเป็น 1.2 ล้านนะ
ไม่มันขึ้นเนี่ยคนไปตามไปดูกันเยอะคนว่างเยอะ
มันขึ้นแล้วเนาะ 2เพจนี้เนี่ยไม่เคยเผยวิดีโอลับของแตงโมหรือไลฟ์สดหรือสร้างหลักฐานเท็จค่ะเพจนี้จะลงเฉพาะหลักฐานจริงที่ได้กู้กลับคืนมาจากเครื่องแตงโมเท่านั้น นะข้อ 3 อันนี้สำคัญเพจนี้นะคะได้รับอนุญาตให้เผยแพร่โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น
อ่ะ
พี่
ใครอนุญาต
ใครอนุญาต อนุญาตแปลว่าอะไรตำรวจอนุญาตหรอแม่อนุญาตหรอหรืออะไรและนี่ ปัจฉิมลิขิต ขอให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวเฉพาะเพจนี้เท่านั้น ข้อมูลจากเพจอื่นเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
อันนี้คนที่มาปลอมตัวเป็นแตงโมโพสต์เหรอ
คือไม่ได้ปลอมตัวเป็นแตงโมหรือพี่ใช้พื้นที่แตงโมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นใครสักคนที่บอกว่าฉันเป็นข้อมูลที่อีกด้านหนึ่ง
เป็นคนโพสต์ นั้นแสดงว่าฉันว่า ทั้งว่าคนที่ทำกันเนี่ยร่วมรู้กันหมด
รู้ไม่ได้มีแค่คนเดียวแน่นอน
รู้กันหมด ใช่รู้กันแน่นอนเพราะว่าเนี่ย
เป็นขบวนการ
อนุญาตใครอนุญาตมึงให้โพสต์ ไอ้แตงโมอนุญาตเหรอแตงโมมันเสียไปแล้วใครอนุญาตให้มึงโพสต์มึงโพสต์กันเอง
ไม่อยู่แล้ว คนที่มี อำนาจโดยชอบธรรมคือใคร
แม่ไง
อุ้ยพี่พูดแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงแม่แตงโมฉันหมายถึงแม่ฉัน <laughs> อย่ามาฟ้องฉันนะแม่
นี่แหละคือประเด็นแรกนะคะในเรื่องของคนก็ถามว่าใครเป็นคนที่ทำให้เธอทำเรื่องแบบนี้เพราะนี่คือคดีมันก็ใกล้จะจบแล้วแตงโมจะเผาแล้ว
อันนี้ฉันจะบอกให้เลยว่านักสืบโซเชียลต้องช่วยกันสืบเอาออกมาให้ได้ว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลไปให้คนนี้ เอาออกมาให้ได้
พี่เชื่อไหม นักสืบโซเชียลเนี่ย
ไหนๆก็จะแบบหาความยุติธรรมให้แตงโมแล้วก็เอาออกมาเลยว่า
เขารู้นะ
ไปหาเลยว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลไปให้คนนี้
เขารู้นะ
ฮะ
พี่ดูในทวิตเตอร์สิ
เขารู้แต่ตอนนี้ก็เอามาเอายืนยันเลยเสียดูซิว่าจะยอมรับไหม
โห
แล้วดูซิสมมติไอ้คนนี้ไอ้คนที่โพสต์เนี่ยแล้วสมมติว่าเปิดเผยออกมาว่ารู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนโพสต์เพราะต้องการสร้างสถานการณ์ให้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งจากที่บอกเป็นอุบัติเหตุจะให้เป็นฆาตกรรมให้ได้
ฆาตกรรมแต่ตอนนี้แม่ก็บอกว่าคิดว่าอาจจะเป็นฆาตกรรมแล้ว นะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลายๆคน5คนที่ไปออกรายการพี่หนุ่มเนี่ย เพราะว่าหัวกัน รู้จักกับ น้องชายของพี่เมย์ซึ่งก่อนจะออกรายการเขาก็นัดไปกินข้าวกันก่อนเพจนี้บอกแบบนี้เลย
เหรอ
นะคะ
โอ้ย
ซึ่ง ก็มีการชี้แจงกันค่ะขอขึ้นไปประเด็นที่2เลยนะคะ นี่แหละ มีประชาชนทางเพจติดต่อถามมากว่าทำไม5คนบนเรือจงใจออกเฉพาะรายการโหนกระแสเท่านั้น ก็เพราะว่าน้องชายภรรยาหนุ่มกรรชัยเป็นเพื่อนรักกับนายปอ แล้วแต่ละคำถามในรายการมีการเตรียมคำถามคำตอบก่อนออกจากรายก่อน
ฉันว่าคน
น้องชายพี่เมย์คือพี่น็อตวรลิศแต่เป็นรู้จักเป็นญาติห่างๆเป็นญาติพี่เมย์
ห่างๆ ก็เพราะตุ่มไงเพราะตุ่มเขาชลัดเฟื่องอารมณ์เอ้ยชลิตเฟื่องอารมณ์แล้วก็
ใช่เฟื่องอารมณ์
น้องชายพี่ตุ่มเขาก็ช
พี่น็อตวรลิศพี่น็อตวรลิศกับพี่เมย์ยังเคยเล่นละครเป็นแบบนู่นนี่กันอยู่เลย
ลัด ไม่แต่ฉันแบบว่า มันไอ้คนที่ให้ประเด็นอะไรมันเพ้อเจ้อมา
แล้วพี่น็อตไม่รู้จักกับปอนะ ใช่แล้วการเตรียมคำถามคุณผู้ชมมันเวลาไปออกรายการมันไม่ใช่การเตรียมคำถามคำตอบมันคือการบอกคำถามว่าฉันจะถามประมาณนี้เธออนุญาตให้ฉันถามไหม
อืม
นะ นั่นเป็นการบอกถ้าคุณอนุญาตโอเคฉันจะถามเธอในรายการเพราะเป็นรายการสดแต่ถ้าไม่อนุญาตก็จะไม่ถามเพราะนี่คือจรรยาบรรณของรายการเหมือนเวลาเรามาคุยกันอย่างเงี้ยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ่า ใช่ พี่หนุ่มเขาจะไปหัวเรื่องอะไรพี่หนุ่มเขาก็จัดรายการตรงๆอยู่แล้วเขาก็เอาส่วนใหญ่พี่หนุ่มจะเอามาออกทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ไม่หัวหรอกพี่ โอ้โหไม่งั้น ใช่ไม่งั้นเขาไม่ฟาดขนาดนั้นหรอก
จริงๆอ่ะใช่
เผ็ดมันส์บันเทิง